วิธีดูเหตุการณ์ย้อนหลัง อย่างแรกเนี่ยเราต้องดึงข้อมูลจากกล่องควบคุมแต่ละกล่องมาเก็บไว้ในซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Operation Select All Control ทุกประตู แล้วก็ดาวน์โหลด กดโอเค ซอฟต์แวร์ก็จะดาวน์โหลดข้อมูลที่มีอยู่ใน controller ทุกตัวดึงออกมาเก็บไว้ จากนั้นเรามาอีกหน้าหนึ่งครับ Weekly Switch Record ก็จะมีหน้าต่างของการดูข้อมูลย้อนหลัง ว่าบัตรใบใดเข้าได้เข้าประตูไหนได้ เราสามารถ Export ออกเป็น Excel ก็ได้ หรือว่า Print ออกมาก็ได้ หรือจะค้นหาเฉพาะบางใบก็ได้